สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาสอนเรื่อง N6 นะครับ หรือชื่อเต็มก็คือ Neapolitan นะครับ N6 นะครับ เกิดขึ้นมาจากการนำคอร์ด supertonic นะครับ หรือคอร์ดลำดับที่ 2 ในคีย์นะครับ มาแฟดลงครึ่งเสียงแล้วทำให้เป็น major นะครับ เป็นคอร์ดที่ส่งเข้าคอร์ดที่ 5 ในคีย์หลักนะครับ ต่อไปนะครับคือวิธีการหา N6 นะครับ ผมยกตัวอย่างในคีย์ C นะครับ คีย์ C นะครับ คอร์ดที่ 2 หรือ supertonic นะครับ ก็คือ D minor นะครับ D minor นำมาแฟดลงครึ่งเสียงจะได้ D flat minor ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้เป็น major ก็คือการเพิ่มตัวที่ 3 ขึ้นไปเป็นโซฟานะครับ แล้วก็ผมยกตัวอย่างอีกทางหนึ่งครับ คือทาง minor นะครับ ก็คือ C sharp minor คอร์ดที่ 2 ก็คือ D sharp dim ใช่ไหมครับนำมาลดครึ่งเสียงก็คือได้ D dim นะครับ แล้วก็ทำให้เป็น major นะครับ ก็จะได้ D natural F sharp A นะครับ ลักษณะการใส่ N6 ใน 4 part นะครับ ในรูปยกตัวอย่างมาคีย์ C minor นะครับ N6 ของมันก็คือคอร์ด D flat major นะครับ การที่จะเบิ้ล N6 นะครับ N6 จะไม่เบิ้ลตัว root นะครับ ก็คือตัว 1 จะไม่เบิ้ลนะครับ จะไปเบิ้ลตัว 3 หรือตัว 5 แทนในคีย์ minor นะครับ จะได้คีย์ major เขาจะเบิ้ลแค่ตัว 3 นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือคอร์ด 5 7 นะครับ เขาจะตัด 5 ทิ้งนะครับ การที่จะใส่ใน 4 part ได้ก็คือต้องสวนทางกับเบสครับ ก็คือ ถ้าเบสขึ้นข้างบนต้องลงนะครับ หลักการใส่ง่าย ๆนะครับ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งการใส่ก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนอันแรกนะครับ แต่แตกต่างกันที่อันแรกนะครับ เป็น N6 ส่งเข้า 5 7 นะครับ แต่อันนี้เป็น N6 ส่งเข้า 164 นะครับทำไมถึงส่ง 164 ได้ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นการพลิกกลับครั้งที่ 2 นะครับ ก็คือเอา G มาเป็น root ทำให้เสมือนว่าเราใช้คอร์ด 5 อยู่นะครับ รูปแบบการใส่ N6 นะครับ จะมีอยู่ 4 รูปแบบนะครับ ก็คืออันแรกนะครับ N6 ส่งเข้า 5 อันที่ 2 นะครับ N6 ส่งเข้า 164 5 แล้วก็ 1 นะครับ อันที่ 3 นะครับ N6 ส่งเข้า 7 dim ของ 5 นะครับ ส่งเข้า 5 นะครับ อันที่ 4 นะครับ N6 ส่งเข้า 7 dim ของ 5 ส่งเข้า 164 แล้วก็เข้า 5 นะครับ อันที่ 3 และอันที่ 4 นะครับ จะมี secondary คั่นอยู่นะครับ มันก็คือโน้ตผ่านให้โน้ตมันไหลเป็น chromatic นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบาย N6 นะครับ ผมมีตัวอย่างเพลงให้ฟังไปรับฟังกันได้เลยนะครับ